มื้อนี้วัดดวงขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ แหล่ปืดมาเลย วันนะ โอ้ย เสียดายยางในกำลังสิกรีดแล้ว วังหนึ่งนี่ วัดดวงขนาดได้มื้อนี้ โอ้ย สิรอดบ่น้อ เจ้าที่เจ้าทางเลย ปัดเป่าปัดผ่านไปแน่ อย่าฟ้าวมาเด้อ ยางข่อยกำลังออก ยางข่อยกำลังหยด ขออีกจักสองชั่วโมง กำลังออกดีพี่น้องเลย สิมาแล้วบ่ไหวเด้นี่ ขออีกจักสองชั่วโมงเนาะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ เพิ่งกรีดแล้ว ยางกำลังหยดดี ยามกลางคืนฝนก็ตก ต้นเพิ่งแห้งวางบ่ายๆนี่ คันบ่กรีดก็เสียดายเงินเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยางกำลังเป็นราคาเนาะ เสียดาย ก็ต้องฟ้าวกรีดนะครับ เสียดาย แต่ละมื้อนี่คันบ่กรีดเนี่ยหมายถึงเงินเนาะ เสียดายยางกำลังหยดดีๆอยู่ พุ่นนะ แหล่ปืดมาแล้ว โอ้ย เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ซอยเบิ่งซอยแยงลูกหลานแหน่เด้อ ปัดเป่าไปทางอื่นก่อน อย่าฟ้าวมา ขออีกจักชั่วโมงสองชั่วโมงยังมาเด้อ